ในฤดูฝนนะครับ การหมักสารย่อยเมล็ดข้าวดีดต่อสั่งฟางข้าวนะครับ ในฤดูฝนนะครับ ใน ระหว่างที่ฝนตกนะครับ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ แต่ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องจะหมักนะครับ ในฤดูฝนเนี่ย ถ้า ฝนจะตกให้ดูพยากรณ์อากาศก่อนครับ ถ้าเราจะหมักช่วงไหนนะครับ ประมาณช่วงอาทิตย์แรกพยายามอย่าให้อยู่ในหมักในช่วงที่พายุเข้านะครับ หรือว่า มรสุมเข้านะครับ ให้ดูพยากรณ์อากาศ แล้วก็ การหมัก ตัวนี้นะครับ คือ ให้ตีดินก่อนจะดีฝ่านะครับ การคุมน้ำมันจะได้ดีนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าเราเก็บเกี่ยวผลผลิต ถ้าเราทำลายฟางได้จะอัดฟางหรือจะกระจายฟางยังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ เอารถตัวโรตารี่นะครับ บางโซนก็ใช้เป็นรถที่ส้มนะครับ บางโซนก็ใช้เป็นรถแท็กนะครับ ให้เอาลงไปปั่นดินนะครับ แล้วก็เพิ่ม ปั่นดินเสร็จครับ ให้เพิ่มน้ำลงไปนะครับ ให้มิดดินนะครับ เน้นตรงที่ดินนะครับ ไม่ต้องไปเน้นตรงฟางนะครับ เพราะน้ำเยอะไปฟางก็ลอยหนีตลอดนะครับ แล้วเราก็ฉีดพ่นด้วยสาร ย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่ ลุงตี๋ใช้มาแล้วก็มีประสิทธิภาพในพื้นนาของลุงตี๋เองนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราได้ลองทดลองใช้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพตัวนี้สามารถลดข้าวดีดได้จริงนะครับ แล้วก็เกษตรกรทุกๆรายได้เอาไปใช้ก็ค่อนข้างจะเห็นผลนะครับ ถ้าทำตามวิธีนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นผลนะครับ หนึ่งนะครับ การฉีดสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวลงไป พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ได้รถไปย่ำหมักสิบวันนะครับ ฉีกวันนี้ไปย่ำวันที่สิบเลย แต่ในกรณีที่จะทำให้ลดนะครับ คือ ฉีกวันนี้นะครับ สองวันนี้แล้วก็เว้นไปสองวันนะครับ ให้เอารถเล็กหรือรถอีขุบรถเดินไถเดินตามนะครับ จะใส่ขุบหรือจะใส่คาดก็ได้นะครับ ไปย่ำนะครับ เพื่อพลิกกลับหน้าดิน แล้วก็ย่ำตรงที่โขดที่มันพ้นน้ำอยู่นะครับ ให้จมลงไป แล้วก็ฟางที่ลอยอยู่มันก็จะกลับจากตรงนิ่ม ขึ้นมาแล้วต้องแข็งลงไปนะครับ มันก็จะทำให้ฟางย่อยไวขึ้นนะครับ แล้วก็เมล็ดข้าวดีดที่อยู่ข้างล่าง ที่จมอยู่ข้างล่างนะครับ ล้อเราก็จะตะกุยขึ้นมา แล้วก็น้ำยาที่จะซึมลงโดยตามธรรมชาติ เราก็บังคับให้เขาลงไป โดย จากสมมุติว่าเขาจะซึมเข้า สาม วันถึงตัวเม็ดข้าวดีดข้างล่าง แต่เราบังคับให้ลงภายใน สอง วันหรือ หนึ่ง วัน ถ้าเราขยันย่ำนะครับ ใน ระยะการหมัก สิบถึงสิบสอง วัน ให้พ่อแม่พี่น้องย่ำสัก สอง รอบ พอรอบที่สามนะครับ ให้เอาเอากล่องลงปรับดินเลยนะครับ ถ้าใครที่ต้องปรับดินนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ใครพื้นที่เรียบอยู่แล้วก็รอบสามให้ย่ำนะครับ แล้วรอบสี่ค่อยลงปรับ แล้วก็ ลูบชักลงน้ำหวานได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าในหน้าฝนนะครับให้พ่อแม่พี่น้องคำนวณว่าอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะถ้าเราหมักช่วงฝนตก เพราะถ้าฝนตกลงมาน้ำเยอะความเจือจางก็จะอ่อนลงนะครับที่พ่อแม่พี่น้องหมัก หมักแปลงคู่กันนะครับแต่อีกแปลงหนึ่งเห็นผลอีกแปลงหนึ่งได้ผลน้อยนะครับอีกแปลงหนึ่งเห็นผลได้ชัดเจนคือการคุมน้ำนะครับถ้าเราใส่น้ำเยอะสมมุติว่าให้ใส่น้ำแค่ดินเลี่ยๆดินนะครับประมาณสามนิ้วของเรานะครับแต่อีกคนไปใส่ฝ่ามือหนึ่งนะครับ การใส่ลงไปหนึ่งฝ่ามือนะครับ ทำให้ตัวยานะครับอ่อนลง สวัสดีครับน้องมะเหมี่ยวครับ ทำให้ตัวยาเราอ่อนลงนะครับคือประสิทธิภาพก็จะอ่อนลงเหมือนเราหุงข้าวครับข้าวเคยใส่น้ำแค่ข้อนิ้วนะครับ ข้าวก็จะกินกำลังดีแต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปก็จะทำให้ข้าวแฉะกลายเป็นข้าวต้มไปก็จะกินไม่อร่อยนะครับ การหมักตัวยานี้ก็เหมือนกันนะครับคือถ้าเราใส่น้ำเยอะไป การเจือจางน้ำยาก็จะอ่อนประสิทธิภาพลงการเข้าทำลายเมล็ดข้าวดีดก็ต้องใช้เวลาหรืออาจจะ ย่อยได้จำนวนเมล็ดน้อยลงนะครับอันนี้คือฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ ทำตามขั้นตอนแล้วก็สังเกตสิ่งแวดล้อมเรานะครับในระหว่างที่เราจะเอาน้ำยาตัวนี้ไปหมักนะครับ ต้องดูด้วยว่าสิ่งแวดล้อมเราจะเกิดอะไรสมมติว่าจะเกิดฝน หรือคะนาเราคุมน้ำไม่อยู่เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงครับ ถ้าในกรณีที่คะนาเราคุมน้ำไม่อยู่นะครับ ให้ตีข้างคะนาให้เป็นขี้เลนเลยนะครับเพื่อที่ให้ขี้เลนเข้าไปอุดตามรูตามร่องระแหงที่แตกอยู่นะครับก็จะช่วยคุมน้ำได้ดีฝ่านะครับจะตีแค่เที่ยวเดียวอาจจะตีสองเที่ยวสามเที่ยวนะครับอันนี้นะครับ ก็จะทำให้ ประสิทธิภาพการย่อยเรามีประสิทธิภาพขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นผลนะครับช่วย ปรับปรุงบำรุงดินนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มโครงสร้างให้ดินนะครับ แก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพแก๊สไข่เน่านะครับดินที่แข็งกระด้างดินเป็นดานนะครับทำให้ดินร่วนดินโป่งดินเป็นโพรงนะครับแล้วก็ทำให้ดินฟู รากข้าวเราก็จะหาอาหารได้เยอะครับแล้วก็ เมล็ดข้าวดีดเราก็จะน้อยลงนะครับเมล็ดหญ้าต่อสั่งฟางข้าวเราจะย่อยไปพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๋ยเวลาเราหว่านข้าวลงไปข้าวขึ้นเขียวงามไม่มีตำหนินะครับขึ้นสม่ำเสมอเลยแม้แต่โดนฝนเราก็ขึ้นนะครับเพราะดินเราไม่มีกรดนะครับชำระล้างให้หมดแล้วก็จะขึ้นตามธรรมชาติและเวลาเราใส่ปุ๋ยข้าวเราก็จะงอกงามเขียวสม่ำเสมอเลย ออกรวงมาก็รวงสวยผลผลิตดีนะครับ โอเคนะครับวันนี้ลุงตี๋ก็จะมาให้ข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลุงตี๋จะมาบอกเคล็ดลับเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องลุงตี๋ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ